The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด แอบเข้า หนึ่ง แปลนิยายวันอาทิตย์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสิบแปด ปีศาจตาและเต่าบินไปในอากาศหลังจากที่สนทนากันสั้นๆ เมฆได้ปลิวไปจากลมที่รุนแรงทำให้เห็นท้องฟ้าสีแดงเลือด สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ห้าตัวบินไปในอากาศและเปลี่ยนเป็นจุดแสงขนาดเล็ก แองเจเล่เงยหน้าขึ้นและมองไปที่จุดด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ต้องการทำร้ายกองทัพของตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะหาสนามรบที่ดีกว่า ข้าสงสัยว่ากระดูกอยู่ไหน แองเจเล่มองไปที่เมืองสีเงิน มันยุ่งเหยิง แองเจเล่ได้ยินเสียงคนกรีดร้องและเสียงกลิ่นเลือดลอยอยู่ในอากาศ อย่างไรก็ตาม เขาไม่รู้ว่ากระดูกอยู่ไหน แองเจเล่ยืนอยู่บนหญ้าสีเขียวสดใส ข้างหลังเขาเป็นป่าที่เงียบสงบ ฉากนี้ดูแตกต่างจากสถานการณ์ที่น่ากลัวในเมืองอย่างสิ้นเชิง เขาคิดชั่วครู่ เขาเอากระโหลกมนุษย์สีเขียวออกมาจากถุงกระเป๋า และกดที่บนตาของกระดูกเล็กน้อย ฟินิกซ์ มีเรื่องอะไร เจ้าจะยอมรับข้อเสนอของข้าหรือไม่ เสียงของกระดูกดังมาจากกะโหลก ไม่ แต่ข้ามีคำถาม ร่างที่แท้จริงของปีศาจตายังฟื้นฟูใช่ไหม ความคืบหน้าของเธอเป็นอย่างไร แองเจเล่ถามเสียงเข้ม ปีศาจตาหรือ กระดูกคิดชั่วครู่และตอบ ร่างที่แท้จริงของเธอแตกต่างออกไป มันใหญ่กว่าปกติ นอกจากนี้เธอยังมีสายเลือดของโทรหญิงในร่างกายของเธอ ข้าเดาว่าเจ้าเห็นร่างที่แท้จริงที่กลั่นของเธอ ไม่ต้องห่วง เจ้ามักจะเห็นเธอในร่างที่แท้จริงที่ไม่กลั่น และร่างกายขนาดใหญ่ของเธอมาจากร่างที่แท้จริงที่กลั่น ร่างที่แท้จริงที่กลั่นหรือ แองเจเล่รู้สึกโล่งใจ ข้าคิดว่ามันเป็นร่างที่แท้จริงที่ไม่กลั่นของเธอ นั่นเป็นไปไม่ได้ กระดูกหัวเราะ เธอแข็งแกร่งกว่าเราเล็กน้อย แต่ก็แค่นั้น นอกจากนี้ข้าได้มาถึงเมืองคริสตัลแล้ว ทำไมเจ้าถึงไม่เข้าร่วมกับข้า มีทรัพยากรหายากมากมายที่นี่ และข้าสามารถแบ่งกับเจ้าได้ ก่อนที่กระดูกจะพูดจบ แองเจเล่ก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่เกิดจากการสั่นสะเทือน ลอร์ดกระดูกมาพบเพื่อนเก่าของเจ้า มีเสียงผู้ชายที่แหลมสูงมาจากกะโหลก เออพาร่า ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ เจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อครั้งที่แล้ว เจ้าจะตายถ้าเจ้าไม่ออกไปเดี๋ยวนี้ กระดูกหัวเราะเยาะ เอาล่ะ มีคนโง่พยายามจะโจมตีข้าเพื่อความรักและความยุติธรรม ข้าต้องกำจัดพวกเขาตอนนี้ มีเรื่องหนึ่งโปรดระวังให้ดี ข้าสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้า บางคนอาจตามเจ้ากะโหลกแตกเป็นชิ้นๆ เมื่อกระดูกพูดจบ การแสดงออกของแองเจเล่เริ่มเคร่งเครียด เอ่อ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดัดเสียงเยอะนะ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดนะครับผม เขามองไปที่ท้องฟ้า ปีศาจตา และเต่าชราสี่ตัวได้หายไป มันดูเหมือนพวกเขากำลังต่อสู้ในท้องฟ้า เขามองเห็นบางอย่างสีดำ และคลื่นระเบิดจากท้องฟ้าที่เหมือนดอกไม้ไฟ ออร่าของตรายักษ์ดวงดาวยังอยู่อีกหนึ่งนาที ข้าไม่สามารถเสียเวลาแบบนี้ ข้าต้องย้ายเดี๋ยวนี้ แองเจเล่มองไปที่รอบๆและรีบหายไปในป่า ผึบ พุ่มไม้ในป่าถูกฟัน แองเจเล่เอากระจกสีดำออกมาในขณะที่เขาวิ่ง เขาเอื้อมมือไปในกระจกด้วยมือของเขาอย่างรวดเร็ว มือของเขาขยับไปในกระจกโดยไม่มีปัญหาใดๆ มันรู้สึกเหมือนกำลังวนน้ำในกระถาง มีของปรากฏขึ้นในมือของแองเจเล่หลังจากที่เขาวนสักพัก มันเป็นเศษแร่สีดำที่มีจุดสีเงินบนผิวของมัน เคร่ง แองเจเล่ทำลายอย่างง่ายดาย ทำให้เห็นไข่มุกสีขาวที่มีผิวที่เรียบเนียน ไข่มุกกำลังปลดปล่อยแสงสีขาวที่อ่อนโยน และผิวของมันก็ปกคลุมไปด้วยลวดลายที่ซับซ้อน ลวดลายดูเหมือนเถาวัลย์ที่มีใยแมงมุมผิวที่ผิวของมัน นี่มัน แองเจเล่ เขารีบสแกนด้วยชิป ของกินได้ที่มีพลังงานชีวิตที่แข็งแกร่งภายใน ซีโร่สแกนอย่างรวดเร็ว แองเจเล่ไม่ได้มองไปที่ของ เขาโยนไปในปากของเขาทันที ไข่มุกเปลี่ยนเป็นของเหลวเหนียวที่หวาน ของเหลวไหลลงคอของแองเจเล่ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แองเจเล่เอื้อมมือเข้าไปในกระจกด้วยมือของเขาอีกครั้ง เขาเอาหมวกสีดำที่ทำมาจากไม้ออกมา จากนั้นก็ดาบเงิน เศษเกราะ ขวดเมล็ดสีดำ และอัญมณีขนาดเท่าลูกฟุตบอล แองเจเล่เอาของทั้งหมดที่เก็บไว้ในกระจกออกมา และผูกไว้ข้างเข็มขัดของเขา ทันใดนั้นเขาก็หยุดและหายไปในเปลวไฟหลังจากที่ตรวจพบการเคลื่อนไหวบางอย่างข้างหน้า หืม มีใครบางคนพูดจากป่าลึก ชายชราสองคนในชุดคลุมสีเขียวก้าวออกมาจากพุ่มไม้หลังจากได้ยินเสียง หลังจากที่มีเสียงนะครับ พวกเขากำลังตรวจสอบพื้นที่ที่แองเจเล่กำลังยืนอยู่ ความสามารถในการ teleport ชายชราคนทางซ้ายสงสัย มีกลิ่นกำมะถันในอากาศ เขาดม เราไม่มีเวลาให้เสีย เราต้องไปที่เมืองเงินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไปกันเถอะ ชายชราคนขวาพูดเสียงเข้ม พวกเขาเริ่มขยับไปที่เมืองเงินอีกครั้ง ร่างกายของพวกเขาเคลือบไปด้วยแสงสีเขียว และเท้าของพวกเขาไม่ได้ขยับ หนวดออกมาจากขาของพวกเขาและสนับสนุนร่างกายของพวกเขาแทน พวกเขาเกือบจะดูคล้ายกับปลาหมึกกำลังเดินไปข้างหน้าด้วยหนวดที่ติดกับพื้นดินและลำต้นของต้นไม้ ชายชราสองคนหายไปในป่าภายในไม่กี่วินาที หลังจากผ่านไปประมาณสิบนาที ก็มีลูกไฟปรากฏที่ตำแหน่งที่แองเจเล่เคยยืนอยู่ ไฟเปลี่ยนเป็นมนุษย์อย่างรวดเร็ว มันเป็นแองเจเล่ที่มีผมยาวสีแดงและชุดคลุมสีขาว เขายืนมองไปที่พุ่มไม้ที่ชายชราทั้งสองหายไป และเริ่มไปข้างหน้าอีกครั้ง ปีศาจตา กระดูกและหลอดคนอื่นๆ แข็งแกร่งกว่าข้า ข้าควรอยู่ห่างจากสนามรบที่ข้าวางแผนไว้ เขาถอนหายใจ เขาเพิ่มความเร็วและขยับไปในทิศทางที่ไม่คุ้นเคย ตัดฉากนะครับ ในป่าสีเขียวที่สดใส มีรูปปั้นหยกขนาดใหญ่ตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้สูง มันเป็นหญิงสาวเปลือยครึ่งตัวที่มีธนูยาวในมือ ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะก้าวไปข้างหน้า และส่วนล่างของร่างกายของเธอปกคลุมไปด้วยกระโปรงสีขาว ผมยาวของผู้หญิงและใบหน้าที่ค่อนข้างน่าดึงดูด รูปปั้นกำลังถือธนูยาวในมือ และมีเมืองขนาดเล็กในกลางฝ่ามือของเธออีกข้างหนึ่ง ในใจกลางเมืองมีอาคารสีขาวที่ดูเหมือนวิหาร มีผู้ชายและผู้หญิงเปลือยครึ่งตัวกำลังลังเดินไปรอบวิหารวันที่พันเยอะจัง ในพุ่มไม้ขนาดใหญ่ไกลรูปปั้น แองเจเล่กำลังจ้องไปที่รูปปั้นผ่านช่องว่างระหว่างต้นไม้ มันสวย เขาถอนหายใจในขณะที่เขามองไปที่รูปปั้น รูปปั้นมีความสูงอย่างน้อยหนึ่งหมื่นเมตร เขาอยู่ห่างจากรูปปั้นประมาณสิบกิโลเมตร แต่เขาก็มองเห็นทุกรายละเอียด พุ่มไม้สูงหลายเมตร และต้นไม้ขนาดมหึมา มีความสูงหลายพันเมตร พื้นในพื้นที่ปกคลุมมีขนาดใหญ่ แองเจเล่สังเกตเห็นพืชรอบๆที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เขาเดิน เขารู้สึกเหมือนกำลังเข้าไปในอาณาจักรของยักษ์ เขาคิดว่าเขากำลังตัวหด อย่างไรก็ตาม ขนาดของพืชก็เพิ่มขึ้น แองเจเล่มองไปที่เมืองบนฝ่ามือของรูปปั้น และตรวจสอบข้อมูล เทพธิดาแห่งการล่าสัตว์ นี่จะต้องเป็นสถานที่นั้น ข้าได้ยินมาว่าไม่มีทหารที่แข็งแกร่งคุ้มกันสถานที่นี้ แต่มีห้องสมุดขนาดใหญ่ที่นี่ ข้าควรไปรวบรวมข้อมูลที่ข้าต้องการ เขามองเห็นน้ำตกที่กำลังไหลมาจากฝ่ามือ แต่เขาไม่พบบันไดใดๆที่ดูเหมือน ไม่มีคนใครออกจากเมือง และไม่มีใครพยายามเข้าไป ตามข้อมูลที่แองเจเล่ได้รับจากปีศาจตา มันไม่มีของหายากในวิหาร และหนังสือที่เก็บไว้ในห้องสมุดเป็นข้อมูลทั่วไป ดังนั้นลอร์ดจึงไม่พุ่งความสนใจมาที่พื้นที่นี้ อย่างไรก็ตาม มันเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบสำหรับแองเจเล่ แองเจเล่ตรวจสอบสภาพแวดล้อม และเขาเอายาสีเขียวออกมาและดื่มนั้นทั้งหมด <coughs> หลังจากมีเสียงเหมือนน้ำระเหย ร่างกายของแองเจเล่ก็ค่อยๆหายไปในอากาศ เขายกมือขวาขึ้น แต่ไม่สามารถมองเห็นฝ่ามือของตัวเองได้ แองเจเล่ยืดตัว เราเขากระโดดไปข้างหน้าและบินไปที่วิหาร สถานที่นี้เงียบมาก มันรู้สึกเหมือนคนในวิหารไม่ได้สังเกตเห็นว่ามีสงครามเกิดขึ้น มีกระต่ายและกวางวิ่งไปรอบๆต้นไม้ แองเจเล่พยายามไม่สัมผัสต้นไม้หรือพุ่มไม้สูง ในขณะที่เขาย้ายไปที่เฟืองบนฝ่ามือ มีฉากแปลกๆปรากฏรอบแองเจเล่ในขณะที่เขาเข้าไปใกล้เมือง เขาเห็นปลาที่ยาวมากกว่าหนึ่งเมตรกำลังว่ายบนหญ้า มันรู้สึกเหมือนอากาศเป็นน้ำสำหรับพวกมัน นอกจากนี้ยังมีหอยเหล่านี้ ที่กำลังว่ายอยู่ในอากาศ มีปลามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาเข้าไปใกล้รูปปั้น แองเจเล่หลบปลาอย่างระมัดระวังในขณะที่เขาบินไปในอากาศ ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมา เขาก็มาถึงวิหารบนฝ่ามือ วิหารเงียบ เขาเห็นผู้ชายและผู้หญิงหลายคนในชุดสีขาวเดินไปรอบๆ และมีเจดีย์ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางของอาคารสีขาว มีกลุ่มนักบวชสวมชุดสีขาวกำลังตัดปลาบินในขณะที่สวดคาถาแปลกๆ แองเจเล่ขยับผ่านชายชุดขาวโดยไม่ทำให้มีเสียงใดๆ คนเหล่านี้มีระดับพลังเท่ากับพ่อมดระดับหนึ่ง และมันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะตรวจพบแองเจเล่ ไม่มีผู้คุ้มกันที่เจดีย์ คนที่แองเจเล่พบมีเพียงนักบวช แองเจเล่ขยับไปข้างหน้าทางซ้ายของเจดีย์และเข้าผ่านประตูขนาดเล็ก เขาเริ่มค้นหาสิ่งที่เขาต้องการทันที หลายนาทีต่อมาเขาก็เข้าไปที่ทางเดินที่มีประตูสีดำอยู่สุดทาง มีแมวสีขาวสองตัวกำลังนอนอยู่ข้างหน้าประตู แองเจเล่เข้าไปใกล้ประตู เขามองไปที่แมวและกดผิวของประตูสีดำ ประตูถูกเปิดอย่างช้าๆ โดยไม่ทำให้เกิดเสียงดัง เขาเข้าประตูและปิดมันอย่างช้าๆ นอกจากนี้ก็เริ่มสังเกตห้องอย่างระมัดระวัง นอกจากนั้นนะครับ แล้วก็เริ่มสังเกตห้องอย่างระมัดระวัง แล้วก็จบนะครับ ตอนที่สี่ ห้าสิบแปด <coughs> ถ้าผิดพลาดการหรือภาพแปลกๆของทางของผมรีบนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้อัดมาประมาณเดือนหนึ่งนะ คลิปที่ทุกคนเห็นคือวอด ทิปทิปทิป ที่คิดด้วย คิดทุกคลิปที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นคลิปที่ผมอัด ก็จบกับตอนที่สี่ร้อยนะอ่าคลิปที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นคลิปที่ผมอัดไว้ประมาณเดือนหลายเดือนก่อนนะครับก่อนที่ผมจะลง ก็ ผมไม่ได้อัดมาประมาณเดือนนึงนะครับเพราะอ่ามีหลายเรื่องนะครับก็ทั้งงานทั้งปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็หลายๆอย่างเออก็เลยไม่ได้ทีนะครับผมและช่วงนี้ก็น่าจะกลับมาอัดได้นะครับแต่ <coughs> ยังมีอาการไอเนี่ยอันนี้ผมไอให้ดูเลยเพราะในคลิปผมตัดออกเยอะแล้วนะครับตอนที่ไอแล้วก็ เสียงรบกวนเยอะฝนก็ตกเออนั่นเลย <laughs> ตัวนี้ปัญหารุมเร้านะครับผมแต่ก็พยายามอัดให้ได้นะครับผม ก็ใครที่ยังดูอยู่ก็ขอบคุณนะครับถ้ามีคอมเมนต์มาก็ก็อาจจะรีบทำขึ้นนะครับผม ก็ไม่มีคนเร่งอ่ะก็เลยไม่ได้ทำไงแต่แต่จะมีคนเร่งก็คงทำไม่ได้อยู่ดีอะมันไม่มีเวลาเนาะ <laughs> ก็ใครที่ยังดูอยู่ขอบคุณนะครับผมผมก็จะทำให้จบแน่นอนนะครับเรื่องนี้ต่อให้ช่องบินหรือยังไงก็ทำให้จบถ้าผมไม่เป็นอะไรไปก่อนนะถ้าเป็นอะไรไปก่อนเดี๋ยวผมฝากเพื่อนทำแล้วกันเออ ผมอยากทำให้มันจบอะเออเหมือนเป็นความหวังในชีวิตนะครับที่จะทำให้จบ แล้วก็ผมไม่ได้รีบทำนะก็ทำแบบเรื่อยๆเนาะถ้าจบไม่รู้จะปีไหนจะจบอะ จะจบก่อน <laughs> อันนี้ที่ก่อนห้าปีแล้วก็ไม่รู้นะ ก็ไปแล้วสวัสดีครับพูดมากๆแล้วไม่ได้ไม่ได้พูดท้ายคลิปนานนะครับผมก็ผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบาย